ตอนน้ำเอยน้ำใจ
คุณวสีครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มาแต่เช้าเชียว คอมที่บ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็น็อกไปเฉยๆเลยอ่ะ คุณวสีช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมอ๋อ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวสายๆผมไปดูให้นะ
อะไรกันนี่คุณ ทำไมถึงได้ซื้อปลามาเยอะแยะขนาดเนี้ย
ก็ลูกค้าให้ไปซ่อมคอมให้ พอซ่อมเสร็จเขาไม่มีเงินจ่าย สงสารเขาอะเพราะว่าท่าทางก็จะไม่มีจริงๆซะด้วย เฮ้ย แย่กันไปหมดทุกหย่อมย่า พอดีที่บ้านเขาเลี้ยงปลาเอาไว้ ก็เลยให้ปลามานี่แหละ
เราเลี้ยงมันไว้ได้ไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะทำบ่อเลี้ยงปลา แต่เอ๊ะ แล้วใครจะเป็นคนให้อาหารปลาล่ะ
ผมขอรับอาสาครับ
<laughs> งั้นเรามาช่วยกันเลี้ยงปลาให้ออกลูกออกหลานเยอะๆเลย
คุณวสี ผมเอาคอมให้คุณวสีซ่อมหน่อยนะครับ
ได้ครับ ส่งมาให้ผมเลย เดี๋ยวผมซ่อมให้เอง เป็นอะไรไปล่ะเจ้าคอมน้อย มาดูกันหน่อยสิ
แม่ครับ ผมเห็นพ่อซ่อมคอมแต่เช้ายังไม่เสร็จอีกเหรอครับ
ใช่จ้ะ งานพ่อเยอะมาก
น้องหนิงยังไม่เห็นคุณพ่อกินข้าวเลยอะ
พ่อกินแล้วจ้า แม่เอาไปให้ กินเสร็จก็รีบทำงานต่อ อย่ากวนพ่อเลยลูก ไปนอนกันดีกว่า ดึกมากแล้ว
วสี ดึกมากแล้วนายไปนอนเถอะ พักผ่อนน้อยเดี๋ยวก็ไม่สบายนะ
เฮ้ยเงินเงินเงินทั้งนั้น ลูกเมียนายจะได้กลับไปสบายเหมือนเก่า อดนอนนิดหน่อยแค่เนี้ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย
แต่นายกำลังใช้สุขภาพหาเงินอยู่นะ ทำอะไรมันต้องพอดี มากเกินไปก็ไม่ดี นายลืมไปแล้วหรือไง
เชื่อ ชั่วโมงเนี่ยมัวห่วงแต่สุขภาพอยู่ก็ตามใจฮะถือนำงานช้า ลูกค้าหนีจะหาว่าไม่เตือนนะนี่งุนงิด
ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ฉันขอนอนก่อนละ ราตรีสวัสดิ์
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย Drive A พัง ฮาร์ดดิสก์เสีย เครื่องนี้ติดไวรัส แผ่นล้างไวรัสอยู่ไหนล่ะเนี่ย เอามาทีสิ เดี๋ยว เดี๋ยว หยิบไขควงให้ด้วย เร็ว เร็ว เร็ว
พ่อครับ พ่อ พ่อครับ
ใครเรียก อาการเป็นยังไงบ้างล่ะ รอเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอแก้ไวรัสเครื่องนี้ก่อน
คุณพ่อเพี้ยนไปแล้ว
พ่อตัวร้อนจีเลย สงสัยเพ้อ หนุ่งหนิง เรามาช่วยกันเช็ดตัวให้พ่อดีกว่า
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวสำรวยจัดให้ เอาคอมไปส่งให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ต้องรบกวนคุณสำรวยแล้วล่ะ ขืนทิ้งไว้นานลูกค้ารอแย่ คุณวสีก็ยังไม่ฟื้นเลย
เรื่องแค่นี้บ้านใกล้เรือนเคียง มีอะไรก็ช่วยกันไปคนไทยด้วยกัน แล้วไหนล่ะครับคอม
อยู่ในบ้านค่ะ ทางนี้
ทำไมมันเยอะขนาดนี้โอ้โห บ้านนี้ บ้านนี้บ้านนี้ บ้านนี้ โอ้ย โอ้ย
คุณพ่อฟื้นแล้ว เย้เย้
ผมเป็นอะไรไปเหรอคุณ ทำไมถึงมานอนอยู่นี่ได้อะเมื่อกี้ยังซ่อมคอมอยู่เลย
คุณอะทำงานมากเกินไปไม่ยอมพักผ่อน ก็เลยน็อกหมดสติไป
ตัวคุณพ่อร้อนจีเลย ผมกับหนุ่งหนิงก็เลยช่วยเช็ดตัวให้อะครับ
คราวหลังคุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะ ต้องแบ่งเวลามาพักผ่อนบ้าง นี่ยังดีนะ ที่ไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้
จ้า แม่คุณแม่ทูลหัว
หนุ่งหนิงจะคอยดูแลควบคุมคุณพ่อเองค่ะ
แหม ถ้าจะมีแม่เพิ่มอีกคนซะแล้วเรา <laughs>
เขาจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อ พอดียังมีคอมอีกหลายเครื่องยังไม่ได้ซ่อมเลย พ่อจะไปทำต่อนะ
พ่อพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาตามผมจะบอกให้เขารอก่อน
ไม่มีเหลือแล้วนี่นา คุณสำรวยช่วยเอาไปส่งให้ลูกค้าหมดแล้ว
ส่งให้ลูกค้าหมดแล้ว คุณสำรวย คอมเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วเหรอทำไมยังไม่หายเลยล่ะ
ก็คุณไพลินบอกให้ผมเอามาส่งให้คุณไอ้ผมมันคนมีน้ำใจก็เอามาส่งให้นี่แหละ
งั้นคุณสำรวยช่วยยกกลับไปให้คุณวสีดูอีกทีนะ
ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวสำรวยจัดให้
สำรวย คอมยังซ่อมไม่เสร็จเลย เอามาส่งได้ยังไงเนี่ย เอากลับไปเลยนะ
ทำไมคอมมันเป็นอย่างนี้
สำรวยสำรวยสำรวย คุณวสีครับ เอาคอมมาส่งครับ
ช่วงพี่เพียนเพียนแนะนำสิ่งดีให้ครอบครัว สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำเรื่องการแต่งกายให้ถูกกาลเทศะ ก็เป็นธรรมดาครับ ถ้าเราอยู่ในบ้านของเราเอง เราจะใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าขาวม้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราออกไปธุระนอกบ้านทำงาน หรือว่าเดินในที่สาธารณะ เราก็ควรจะแต่งกายให้มิดชิด ไม่อุจจาดน่าเกลียดในสายตาของคนรอบข้าง ต้องรู้จักความเหมาะสม ให้ความเคารพและให้เกียรติต่อบุคคลในบางสถานที่ เช่น การไปงานมงคล การเข้าไปในสถานที่ราชการ วัดหรืองานศพ เราก็ควรจะสวมเสื้อผ้ารองเท้า ให้เหมาะสมสุภาพ ไม่ขัดตาขัดใจกับใคร หรือผิดระเบียบของสังคม แล้วคุณก็จะเป็นที่รักของสังคมครับ สวัสดีครับ